เขากำลังปฏิบัติภารกิจ ภรรยาก็โทรมาไม่หยุด ในฐานะบอดี้การ์ดประจำตัว เขาต้องรักษาความระมัดระวังอยู่เสมอ ไม่สามารถให้เหตุการณ์ส่วนตัวมีผลกระทบ เขาวางสาย โทรศัพท์ดังขึ้นอีกครั้ง คุณก็ควรรับสายสักหน่อย ไม่อย่างนั้นเราทุกคนจะบ้าตาย ขอโทษครับคุณผู้หญิง เดวิดจึงรับสาย ภรรยาพูดอย่างร้อนรนเกี่ยวกับเรื่องที่ลูกไม่สามารถย้ายโรงเรียนได้ ถ้าปีนี้ไม่สามารถย้ายได้ ก็ต้องรออีกปี เดวิดตอบแบบขอไปทีแล้ววางสาย เขาเป็นเพียงบอดี้การ์ดที่ไม่มีอำนาจ เป็นเรื่องยากที่จะจัดการกับปัญหาแบบนี้ เขาระมัดระวังในการซ่อนอารมณ์ของตัวเอง แค่ผู้พูดไม่มีเจตนา แต่ผู้ฟังมีเจตนา จูเลียนั่งอยู่ด้านหลังได้ยินการสนทนาของพวกเขา ไม่นานหลังจากนั้นภรรยาได้รับอีเมล เป็นจดหมายตอบรับจากโรงเรียนในฝันของลูก เธอรู้สึกประหลาดใจและเรียกเดวิดมา เขามองแค่ครั้งเดียวก็เห็นความผิดปกติ มีคนใช้เส้นสาย แต่ภรรยาไม่สนใจเรื่องเหล่านี้ ขอแค่เด็กได้รับการตอบรับ อื่นๆไม่สำคัญ มองไปที่จดหมายตอบรับ เดวิดเริ่มมีความสงสัยในใจ หลังจากส่งจูเลียกลับบ้านในวันหนึ่ง ในระหว่างการสนทนาเขายืนยันความสงสัยของเขา และแสดงความขอบคุณ หากคุณเข้ามาช่วยเหลือคุณผู้หญิงครอบครัวของผมจะขอบคุณมาก ผมเข้าร่วมการเมืองเพื่อช่วยเหลือผู้อื่น มองไปที่บอดี้การ์ดที่หล่อเหลาและมีความมั่นใจ นักการเมืองที่เย็นชาและมีอำนาจในเวลาทำงานดูเหมือนจะมีอารมณ์แปลกๆ คดีการโจมตีด้วยระเบิดในรถไฟยังอยู่ในการสอบสวน ผู้ต้องสงสัย2คนที่ถูกจับไม่มีอะไรให้ข้อมูล มีผู้สมรู้ร่วมคิดหรือไม่ ระเบิดมาจากไหน เป้าหมายคืออะไร ไม่มีเบาะแสใดๆ เพียงแค่ในการตรวจสอบข้อมูลขนาดใหญ่ แผนกต่อต้านการก่อการร้ายของสถานีตำรวจได้ระบุรถต้องสงสัย และติดตั้งอุปกรณ์ติดตาม เจ้าหน้าที่ตำรวจพิเศษติดตามและเฝ้าสังเกตบนถนน รัฐมนตรีได้ออกคำสั่งจัดเจ้าหน้าที่รออยู่ที่ทางแยกใกล้เคียง พยายามทำความเข้าใจจุดหมายสุดท้ายของรถต้องสงสัย แต่ไม่คาดคิด ไม่นานหลังจากนั้นผู้ต้องสงสัยได้เปลี่ยนเป็นรถตู้ KN7 AOS ในรถอาจมีระเบิดอยู่ สถานการณ์เริ่มตึงเครียด ผู้อำนวยการสั่งการทันที ให้รถตำรวจกันกระสุนทั้งหมด ในบริเวณใกล้เคียงสนับสนุนทันที หากจำเป็นสามารถใช้กำลังสกัดจับได้ รถที่ติดตามต้องรีบส่งสัญญาณเตือน พยายามแซงรถเพื่อบีบให้หยุด CUEF ไม่คาดคิดว่ารถตู้จะเร่งความเร็วหนีไปโดยไม่สนใจ เป้าหมายของพวกเขาคือโรงเรียนประถมที่อยู่ข้างหน้า เห็นได้ชัดว่ารถตู้กำลังจะพุ่งเข้าไปในโรงเรียน ครูและนักเรียนจำนวนมากอยู่ในอันตราย จู่ๆก็มีรถตำรวจขับเข้ามาจากทางแยกข้างๆ ขวางอยู่ที่ประตูโรงเรียน ตำรวจ ภายใต้การยิงที่ทรงพลังของตำรวจ รถตู้ในที่สุดก็ชนและหยุดอยู่ข้างถนน ตำรวจที่มาถึงได้ล้อมรถตู้ไว้อย่างรวดเร็ว ต้องการตรวจสอบสถานการณ์ ไม่คิดเลย แต่กลับเห็นว่ามีผู้ต้องสงสัยคนหนึ่งยังไม่ตาย เห็นตำรวจ เขายิ้มเยาะอย่างน่าขนลุก ผู้ต้องสงสัยใช้แรงสุดท้ายในการจุดระเบิด ข้อมูลถูกส่งกลับมาที่จูเลียอย่างรวดเร็ว มีผู้ต้องสงสัย2คนและตำรวจ3คนยืนยันว่าตายแล้ว ตำรวจ5คนได้รับบาดเจ็บ 2คนบาดเจ็บสาหัส เมื่อรองรัฐมนตรีพูดชื่อโรงเรียนที่ถูกโจมตี จูเลียชะงักไปชั่วขณะ ไอ้บ้า คุณรู้จักโรงเรียนนั้นไหม ไม่รู้ จูเลียพยายามปกปิดอารมณ์ เธอรู้ว่าเด็กของเดวิดอยู่ที่โรงเรียนนั้น จากนั้นเธอก็เหลือบมองเดวิดโดยไม่รู้ตัว ขณะนั้นเดวิดที่กำลังปฏิบัติหน้าที่ ก็ได้รับข้อมูลจากภายในเช่นกัน แต่เขาก็ไม่ได้คิดอะไรมาก เมื่อเห็นเดวิดที่ทำงานอย่างเต็มที่และรับผิดชอบ จูเลียรู้สึกว่าจำเป็นต้องบอกเขาเรื่องนี้ ถึงแม้นี่จะเป็นความลับแต่คุณมีสิทธิ์ที่จะรู้ มันเกิดขึ้นใกล้โรงเรียนของลูกคุณ อะไรนะ ไม่มีนักเรียนได้รับบาดเจ็บ แต่คุณควรโทรหาภรรยาและลูกของคุณ ขอบคุณมากครับคุณผู้หญิง ตามการวิเคราะห์ข้อมูลของหน่วยงานความมั่นคงแห่งชาติ นี่อาจเป็นการโจมตีที่มุ่งเป้า การตอบโต้การโจมตีด้วยระเบิดรถไฟของเดวิดเพื่อความปลอดภัย ภรรยาและลูกของเดวิดถูกส่งไปยังบ้านพักปลอดภัย และมีตำรวจคอยปกป้องตลอด 24 ชั่วโมง แค่ในฐานะที่เป็นเป้าหมายของการตอบโต้ เดวิดไม่สามารถทำงานเป็นบอดี้การ์ดได้อีกต่อไป เราต้องประเมินว่ามีความเสี่ยงหรือไม่ ความเสี่ยงที่คุณจะกลายเป็นเป้าหมาย ไม่เพียงแต่ทำให้คุณและครอบครัวตกอยู่ในอันตราย เพื่อนร่วมงานของคุณรวมถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย และคนของเธอก็จะถูกคุกคาม ขอโทษครับ เดวิด แต่คุณสามารถนั่งอยู่ในสำนักงานและรอการจัดสรรใหม่ได้เท่านั้น นี่ไม่ใช่ความผิดของเขา แต่เขาต้องรับผิดชอบผลที่ตามมา เดวิดรู้สึกหงุดหงิดมาก คุยกับเพื่อนร่วมรบที่บาร์ ทีวีกำลังออกอากาศสัมภาษณ์ของจูเลีย หลังจากการโจมตีด้วยความหวาดกลัวครั้งนี้ เธอยิ่งมีความแน่วแน่ที่จะผลักดันร่างกฎหมายการสอบสวน เพื่อนร่วมรบคัดค้านแนวคิดทางการเมืองของเธออย่างรุนแรง ด่าทออย่างไม่หยุดหย่อน คนที่มีหน้าตาเรียบร้อยแต่ใจไม่ดี เธอและนักการเมืองคนอื่นๆเป็นพวกเดียวกันฉวยโอกาสเพื่อแสวงหาพลังมากขึ้นสำหรับตัวเอง คุณคือคนโง่ที่ต้องรับผลที่ตามมา พูดถึงตอนสุดท้าย ในดวงตาที่เยือกเย็นนั้นมีความโกรธแค้นแสดงออกมา คุณคิดว่าเธอจะรู้สึกอย่างไรถ้าได้สัมผัสรสชาติ จะรู้สึกอย่างไร รสชาติแบบไหน รสชาติของการต้องรับผลที่ตามมา เกี่ยวกับการโจมตีด้วยความหวาดกลัวในโรงเรียน จูเลียได้เรียกประชุมกระทรวงมหาดไทย รัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่อต้านการก่อการร้ายรายงาน หลังจากการวิเคราะห์ ระเบิดในครั้งนี้และระเบิดในการโจมตีรถไฟ มีโครงสร้างและส่วนประกอบเหมือนกัน เมื่อจูเลียถามถึงสาเหตุของการโจมตีในโรงเรียน รัฐมนตรีกล่าวว่าอาจมีการติดต่อระหว่างประชาชนบนรถไฟกับผู้ก่อการร้าย เปิดเผยตัวตนของเดวิด แต่ผู้อำนวยการหน่วยงานความมั่นคงแห่งชาติสตีเฟนกลับชี้ให้เห็นอย่างไม่ปราณี ว่าอาจเป็นข้อมูลที่รั่วไหลจากเจ้าหน้าที่ภายในสถานีตำรวจ จูเลียเห็นด้วยกับคำกล่าวนี้มากขึ้น เธอได้ตำหนิการทำงานที่บกพร่องของหน่วยต่อต้านการก่อการร้ายอย่างรุนแรง ในฐานะที่เป็นสองหน่วยงานหลักของกระทรวงมหาดไทย หน่วยงานความมั่นคงแห่งชาติและหน่วยต่อต้านการก่อการร้ายของสถานีตำรวจไม่ถูกกันมานานแล้ว ต่างฝ่ายต่างขัดแย้งกัน ต่างพยายามที่จะขอรับทรัพยากรอำนาจเพิ่มเติมจากจูเลีย เพื่อที่จะดำเนินการตามกฎหมายการสอบสวนได้ดียิ่งขึ้น จูเลียเริ่มให้ความสำคัญกับหน่วยงานความมั่นคงแห่งชาติอีกครั้ง เมื่อเห็นว่าการสอบสวนของหน่วยต่อต้านการก่อการร้ายไม่มีความก้าวหน้า เธอมีท่าทีที่แข็งกร้าว เตรียมให้หน่วยงานความมั่นคงแห่งชาติเข้ามายุ่งเกี่ยวกับคดีนี้ เข้าร่วมในการสอบสวนผู้ต้องสงสัย รัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่อต้านการก่อการร้ายแซมสันพยายามต่อสู้ ไม่คาดคิดว่าจูเลียจะโกรธจัดขึ้นมาอย่างกระทันหัน ไม่ใช่ตำรวจคนเดียวที่สามารถหยุดยั้งการโจมตีได้จริง คุณกลับอยากให้เขาออกจากทีมรักษาความปลอดภัยของฉัน นี่ส่งข้อความที่ผิดอย่างสิ้นเชิง ที่แท้จูเลียไม่พอใจกับการที่ตำรวจย้ายบอดี้การ์ดเดวิดออกไปตั้งแต่ก่อนแล้ว ในขณะนี้เธออาจจะแยกไม่ออกว่านี่เป็นเพียงเหตุผลในงาน หรือเป็นการระบายอารมณ์ส่วนตัว ไปตายซะเถอะ สตีเฟน หลังการประชุมรองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ก็มาเกลี้ยกล่อมจูเลีย ฉันหวังว่าคุณจะไม่จริงจังที่จะให้หน่วยงานความมั่นคงแห่งชาติมีอำนาจมากขึ้น พวกเขาไม่โปร่งใสพอและยากที่จะถูกเรียกคืนความรับผิดชอบ นี่จะเป็นบรรทัดฐานที่อันตรายมาก อันตรายที่แท้จริงคือการคุกคามความมั่นคงของชาติ ความไม่พอใจของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยส่งผลถึงตำรวจอย่างรวดเร็ว ผู้บังคับบัญชาเรียกเดวิดที่ไม่ได้ทำงานมาหลายวัน คุณกลับไปที่กระทรวงมหาดไทยต่อเถอะ
Duty at the Home Office, then.
ขอบคุณครับ ท่าน ไม่ต้องขอบคุณผม ดูเหมือนว่าคุณจะมีเพื่อนในระดับสูงนะ
Places.
มีคนในรัฐบาลช่วยทำงานได้ง่าย เดวิดกลับไปที่กระทรวงมหาดไทยอีกครั้ง จูเลียพบว่าเดวิดกลับมาทำงานเป็นบอดี้การ์ดประจำตัวอีกครั้งอย่างรวดเร็ว เขามีสายตาที่เฉียบคม เขาติดตามและปกป้องจูเลียตลอดเวลา และในขณะที่ทำงาน เธอมักจะเหลือบมองเดวิดอยู่เสมอ นโยบายความมั่นคงแห่งชาติที่เข้มงวดของจูเลียทำให้เกิดความขัดแย้งในสังคมอย่างมาก ทุกครั้งที่เธอเข้าหรือออกจากสถานที่สาธารณะ นักข่าวมักจะพากันมารุมล้อม แม้แต่รัฐมนตรีคนแรกก็เริ่มมีคำพูดที่ไม่พอใจ รู้สึกว่าเธอกำลังดึงดูดความสนใจจากสาธารณะเพียงคนเดียว นักการเมืองหัวรุนแรงมักจะได้รับภัยคุกคามมากกว่าเสมอ วันนั้นเฟโนเมนมาถึงแล้ว ขณะที่เดวิดพาจูเลียไปประชุม เสียงปืนดังขึ้นทำลายความสงบทั้งหมด
David, let's
หมอบลงหมอบลง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยถูกลอบสังหาร คนขับถูกยิงที่ศีรษะ ในขณะที่รถยังไม่เสียการควบคุม เดวิดจับพวงมาลัยอย่างแน่นหนา ควบคุมรถให้ชนกับข้างทางแล้วหยุด มือปืนยังคงยิงต่อเนื่อง เขาใช้กระสุนระเบิดแรง สามารถเจาะกระจกกันกระสุนได้ แต่ไม่สามารถเจาะแผ่นเหล็กกันกระสุนได้ จูเลียตกใจจนพูดไม่ออก ตกใจอย่างมาก เดวิดให้เธอรีบหมอบลง ใช้ตัวรถเป็นที่กำบัง เขาติดต่อสำนักงานใหญ่ทันที ขอเรียกกำลังเสริมติดอาวุธ ศูนย์บัญชาการยุทธศาสตร์กำลังจัดส่งเจ้าหน้าที่ไปยังสถานที่เกิดเหตุ กำลังปิดล้อมพื้นที่รอบนอกตำรวจที่ไม่มีอาวุธรออยู่ที่ขอบเขต รถตำรวจกันกระสุนคาดว่าจะถึงภายใน2 นาที แต่การโจมตียังคงดำเนินต่อไป สถานการณ์วิกฤตอย่างยิ่ง เดวิดลงจากรถอย่างระมัดระวังจากด้านข้าง แล้วใช้กล้องโทรศัพท์ถ่ายจุดที่ถูกยิง เขาถ่ายภาพตำแหน่งที่แน่นอนของมือปืน บนหลังคาของอาคารฝั่งตรงข้าม เดวิดรายงานสถานการณ์ที่เกิดขึ้นทันที แต่กำลังเสริมติดอาวุธยังไม่มาถึง รถตำรวจกันกระสุนไปไหนแล้ว กำลังปิดล้อมพื้นที่รอบนอก คาดว่าจะถึงในอีก2 นาที คุณพูดว่าอีก2 นาที เดวิดเริ่มรอไม่ไหวแล้ว ตอนนี้พวกเขาคือเป้าหมายที่มีชีวิต ไม่สามารถนั่งเฉยๆรอให้เกิดเรื่องได้ เขาปีนขึ้นไปข้างหน้ารถแล้ว ดึงคนขับลงมา เรียกทีมบอดี้การ์ดที่อยู่ข้างหลังให้ทำหน้าที่คุ้มกัน แล้วถอยรถออกไปอย่างรวดเร็วเพื่อหลบจากการยิงของมือปืน เขาจะไม่เห็นเราอีกต่อไปในไม่ช้า ไว้ที่ 67 วีเจ็ค จนกระทั่งขับเข้าไปที่ชั้นล่างของอาคารที่มือปืนอยู่ หลุดพ้นจากสายตาของเขา จูเลียปลอดภัยในชั่วขณะ เดวิดให้เพื่อนร่วมงานปกป้องเธอ ส่วนเขาเองหยิบอาวุธแล้ววิ่งเข้าไปในอาคาร เตรียมพร้อมที่จะกำจัดภัยคุกคามอย่างเด็ดขาด เขามาถึงดาดฟ้าได้อย่างราบรื่น มือปืนกำลังเตรียมตัวหนีจากที่เกิดเหตุ แต่ไม่คาดคิดเลย ในขณะที่เขาถือปืนรออยู่ เตรียมที่จะจับมือปืนมีชีวิต เขาตกตะลึง ตำรวจติดอาวุธ มือสังหารกลับเป็นเพื่อนร่วมรบของเขา ในช่วงเวลานี้อากาศดูเหมือนจะหยุดนิ่ง แต่เดวิดรู้ถึงหน้าที่ของเขา จบแล้วเพื่อน เพื่อนร่วมรบรู้ว่าหลีกเลี่ยงไม่ได้ เขาวางกระเป๋าปืนลงอย่างเบาๆ ดูเหมือนเขาจะเตรียมตัวยอมแพ้ แต่เขากลับยื่นมือไปที่ด้านหลัง อย่า ต้องมีคนไปหยุดเธอทำเรื่องให้เสร็จ ไม่ เพื่อนร่วมรบกลับฆ่าตัวตาย เดวิดรู้สึกสับสนทันที ทุกอย่างมาถึงเร็วเกินไป การจบก็มาถึงเร็วเกินไป เหตุการณ์การโจมตีรัฐมนตรีกระทรวงมหาดไทยก่อให้เกิดความวุ่นวาย ระดับภัยคุกคามในประเทศได้เพิ่มขึ้นถึงระดับสูงสุด เดวิดรีบกลับบ้าน เขาหยิบปืนที่เก็บสะสมไว้ขึ้นมา เขาซ่อนมันไว้ในที่ที่ลับตายิ่งขึ้น เพื่อนร่วมรบคิดจะลอบสังหารรัฐมนตรีกระทรวงมหาดไทย แม้ว่าเขาจะตายแล้ว แต่ประวัติและตัวตนของเขาจะต้องถูกสอบสวนอย่างละเอียด บางทีเขาอาจจะถูกเกี่ยวข้องด้วย เขาต้องเตรียมตัวล่วงหน้า ในฐานะที่เป็นเป้าหมายที่ถูกโจมตี ก่อนที่การสอบสวนจะสิ้นสุด จูเลียถูกจัดให้พักในโรงแรมที่มีการรักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวด เดวิดยังคงปกป้องเธออย่างใกล้ชิด นักการเมืองใหญ่กลับคืนสู่ความสงบเหมือนปกติ นึกถึงเหตุการณ์ในขณะเกิดเหตุ เธอรู้สึกได้ถึงความผิดปกติเล็กน้อย ทำไมตำรวจถึงไม่มาที่จัตุรัสเพื่อช่วยเหลือ การที่ตำรวจไม่มีอาวุธเข้ามานั้นอันตรายมาก ไม่ฉันไม่ได้พูดถึงพวกเขาแต่หมายถึงรถตำรวจกันกระสุน ใครจะเป็นคนสั่งการ ไม่ได้ให้การสนับสนุนและยังทิ้งเราไว้ในจุดที่มีการยิงกัน ฉันคิดว่าสถานการณ์มันไม่ใช่แบบนี้แน่ ตอบคำถามของฉัน เดวิด หัวหน้าหน่วยต่อต้านการก่อการร้าย
An executive officer at SO15.
แอนนี่ แซมสัน จูเลียแสดงสีหน้าที่มีความหมายลึกซึ้ง แต่เดวิดเชื่อว่าการล่าช้าของตำรวจนั้นมีเหตุผลอื่น การลดจำนวนผู้บาดเจ็บเป็นภารกิจหลัก ฉันถูกยิง จูเลียยังคงมีอารมณ์ตื่นเต้น ในความยุ่งเหยิงเธอทำชุดชากระเด็นตกลงพื้น เธอคงหวังให้ฉันตายไม่ใช่เหรอ
Evening. Smashed to pieces.
เดวิดไม่ได้อธิบายเพิ่มเติม แต่กลับเข้ามาปลอบประโลมอารมณ์ของเธอ การเข้ามาใกล้อย่างกระทันหันทำให้การเคลื่อนไหวของทั้งคู่หยุดชะงักไปโดยไม่รู้ตัว บรรยากาศในอากาศเต็มไปด้วยความโรแมนติก หลังจากการต่อสู้เล็กน้อย จูเลียเข้ามาแนบชิด ฉันไม่ใช่ราชินี เธอสามารถสัมผัสฉันได้ ในช่วงเวลานี้ จูเลียไม่ใช่นักการเมืองที่มีอำนาจสูงอีกต่อไป แต่เป็นผู้หญิงธรรมดาที่เปราะบางและต้องการการปลอบใจ ในฐานะบอดี้การ์ดประจำตัว เดวิดได้ฝ่าฝืนข้อห้าม